โยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมสยองขวัญอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมผมต้องเอาชีวิตรอดจากบ้านสยองขวัญหลังนี้ให้ได้ครับเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับลองดูว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงวะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมนี้ผมจะเล่นผ่านหรือเปล่านะครับ มันก็จะมีเขียนสักอย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆโอเคผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะช่างมัน จากนั้นนะครับผมเราจะเริ่มมา โอ้โหนี่ขับรถมาเลยนะเนี่ย ขับรถมาในยามค่ำคืนเลยนะให้ตายเถอะ มองซ้ายมองขวาดีด้วย แล้วข้างหน้านั่นจะมีเหมือนบ้านหรือว่าโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย ดูจากทรงแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นโรงงานชัวร์ ขอดูก่อนแล้วกัน โรงงานอะไรวะ โอ้โหที่นี่มีทางเข้าอยู่นะเนี่ย ให้ตายแล้ว ต้องเปิดประตูเข้าไปที่นี่โอ้ยเฮียอะไรวะ ประตูล็อก ดูเหมือนว่าผมจะต้อง อะไรวะเนี่ยหาทางลัดเข้าไปนะเนี่ย ที่นี่เป็นโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งปะเนี่ยวิ่งได้ปะวะวิ่งได้ครับ ดูเหมือนว่าทางลับนั่นน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ เฮ้ยเปิดประตูเชิญเชิญกูจัง โอ้โหแล้วเข้ามานี่คือแบบเสียง ซาวสยองขวัญมาเลยนะ เจ้าตัวไดอารี่นั่นเราไม่สนใจครับ ตัวนี้มันล็อกอยู่นะโอ้ยไม่ได้ล็อกครับมันเหมือนกับว่าลูกบิดกุญแจน่ะมันหายไป ลูกบิดเปิดประตูอะไรก็ประมาณนั้นแหละครับ ห้องนี้ ตายโหงแล้วที่นี่สามารถซ่อนได้นะเนี่ย ผมว่ามีประเด็นแน่เลยว่ะ ตรงนี้เหมือนกับว่าไอ้นี่ครับ ล็อกอยู่ ล็อก นี่ก็ดูเหมือนว่าต้องใช้อะไรมาตัดนะครับเป็นครีมนีเวียตัด มีทาง ว่างๆอยู่ตรงนี้ โอ้โหล็อกด้วยนะ เคาน์เตอร์นี่มีอะไรบ้างวะ เคาน์เตอร์เน่าๆนี่เปิดไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วประตูบานนี้มีประเด็นแน่เลยครับปิดตายไว้ไม่ให้เราเข้าไป มีที่ให้ซ่อนตรงนี้ด้วย นี่เหมือนกับเป็นถาดอาหารของคน ล็อกอีกแล้ว มีไดอารี่อยู่ตรงนี้ครับ สักอย่างหนึ่ง ต้องไงต่อ นี่คือ ผมต้องหาทางเข้าที่อื่นปะเนี่ย ตรงไหนมีทางเข้าบ้างวะ ทางนี้ไม่มีที่เข้าเลยนะเนี่ย เสียงฝีเท้าเราเดินนี่เสียงโคตรนิ่ม ที่มันล็อกอยู่อะผมไม่รู้ว่าผมจะต้องไปหากุญแจอะไรที่ไหนหรือเปล่าวะ มีตายโหงแล้ว ตอนนี้ผมต้องไปหา กุญแจแม่งอยู่ห้องไหนวะ เนี่ยแล้วกุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า มีลูกบิดกุญแจอยู่ตรงนี้นี่หว่า เอ้ย มาตอนเมื่อกี้ไม่เห็นวะ แล้วก็น่าจะไปเปิด โอ้ยเฮียอะไรวะน่ะ ผู้ชายชุดแดงนั่น มันอะไรกันเนี่ย ห้องที่มีเจ้าตัวลูกบิดประตูนั่นมันอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง นี่ไง แล้วห้องแม่งโคตรนี้เลย มีกุญแจ master key มันอ่านว่า key นะ เฮ้ย แล้วผมต้องไปที่ไหนวะ เดี๋ยว ห้องนี้ปะเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันจะมีห้องหนึ่ง นี่ไง เปิดประตูเชื้อเชิญกูจังเลยนะ เฮ้ย อะไรวะ ใครมานิสัยไม่ดีหัวเราะใส่คนที่นี่ ห้องนี้น่าจะมีของไว้เนี่ย โอ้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  my god เอ้ยเปิดประตูเชื้อเชิญผมอีกแล้ว นี่มันเป็นเตียงเด็กนะเนี่ยเด็กทารก ล็อก เออ ห้องน้ำชายก็ล็อก ห้องน้ำหญิงเปิดได้เฉย มีอะไรเน่าๆอยู่ตรงนี้ด้วยอ๋อมันคือ ครีมไว้ตัดไอ้นั่นไงใช่ป่ะห้องข้างล่างนั่น เชี่ยแล้ว นี่อะไรวะ เหมือนต้องใช้รหัส เอ้ยไม่ใช่ดิต้องใช้ กุญแจที่เป็นคีย์การ์ดผมอ่านออกอยู่นะเนี่ย คีย์การ์ดมันอยู่ในห้องที่เชียร์แล้วร่มแดงใครวะเนี่ย กูว่ากูเจอประเด็นแล้วว่ะ กูเจอประเด็นแล้ว นู่นไงประเด็นกูอยู่นู่น เชียร์แล้ว เชียร์แล้วประเด็นกู เฮ้ยเหี้ยแล้วไง เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว ทำไงทีนี้ วิ่งอ้อมเคาน์เตอร์ก่อนครับกูว่าแล้วต้องมีประเด็นแน่เลยผมเล่นเกมผีมาเยอะผมรู้ไง ตายโหงเลยเฮียไม่มีที่ซ่อนเลย กูไปแล้วกูไปแล้ว วิ่งอ้อมครับวินาทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าไปที่นั่น ผมจะรอดหรือเปล่านะ มีปืนให้กูไปเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยโอ้ยวิ่งได้ด้วยว่ะ ที่นี่มันคือที่ไหนวะ โอ้โห แล้วโอ้โห คีย์การ์ด กูไปแล้วว้ายเฮียแล้ว โอ้ ตายโหงเลย ผมเจอคีย์การ์ดแล้วแต่แม่งเจ้าตัวนั้นมันไล่ล่าผมอยู่ครับเพื่อนๆ ผมไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้นะครับผมแล้วรับชมต่อ part ที่2ครับ